ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะนี่ครับเหรียญกฐิน ของพระอาจารย์สุริยันต์ครับ ของ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นี่ครับ กฐิน66ครับ รุ่นเศรษฐี สมปรารถนานะครับ นี่ เนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ครับ มหาชนวน ไปครับ แกะเลยครับ ขออนุญาตแบบ พระมาหลายวันแล้วครับไม่มีเวลาแกะแล้ว ได้มา2เหรียญครับแบ่งกับ น้องคนละเหรียญครับ มหาชนวนผิวไฟ ครับปึ๊บ โอ้ของผมเป็นผิวดิบ มันมีผิวดิบกับผิวไฟนะครับ นี่มหาชนวน ของน้องนะผิวไฟครับ นี่พุทธศิลป์นะครับ สวยอยู่นะครับ ดูข้างหลังเป็นพระกิ่งครับ กิ่งนั่งเมืองครับ ก็สวยอยู่นะครับ เหรียญกฐินครับ ยอดกฐินครับ84ล้านครับปีนี้ของวัดป่าวังน้ำเย็นครับ รุ่นนี้ สมทบทุนสร้างพระกิ่งนั่งเมือง องค์ใหญ่สูง168เมตรครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับดูเลขโค้ดโอ้โห11277ครับ เลขโค้ดเยอะอยู่ สร้าง15,000เหรียญนะครับรุ่นเนื้อนี้ สวยครับ คนที่ชอบพระเครื่องก็ เก็บได้ครับ ทำบุญร่วม โอเคครับ จบคลิปนี้และแค่นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ รีวิวพระใหม่ครับ ขอบคุณครับ